อยากโหลด Procreate นะคะแอปพลิเคชันวาดรูปสุดฮิตนะคะของ iPad ใส่ลงในมือถือจังเลยค่ะ จะทำยังไงกันดีนะ เดี๋ยว pannpam จะพาทุกคนไปดาวน์โหลดกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่channel ของ pannpam นะคะ เป็น channel ของคนที่รักการวาดรูปค่ะ แล้วก็ในวันนี้นะคะ มีคำถามถามเข้ามาเยอะเลยว่า อยากใช้ Procreate แอปพลิเคชันสุดฮิตจังเลยนะ ในมือถือ จะโหลดได้ไหม จะใช้ได้ไหม หรือว่ามีลิงก์ดาวน์โหลดยังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้ค่ะ pannpam จะพาทุกคนไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน iPad ในมือถือทั้งระบบนะคะ iOS และ Android ด้วยกันค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มนะคะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Procreate ใน iPhone กันก่อนดีกว่าว่าจะดาวน์โหลดได้ไหมนะคะ วันนี้ใช้ iPhone 11 ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองโหลดกันเลยนะว่า อยากจะวาดในนี้วาดได้หรือเปล่าค่ะ เรามาลองดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชัน Procreate ใน iPhone กันดีกว่าค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ กดเข้าไปที่เจ้าตัว App Store แบบนี้เลยนะ แล้วลองมาดูว่ามันจะมีไหม กดเข้าไปค่ะ แล้วก็พิมพ์ Procreate เจอแล้วนะ พอกดพิมพ์ปุ๊บนะคะ ก็จะเห็นเลยว่าไม่มีแอปพลิเคชัน Procreate แต่นะคะในเจ้าตัว iPhone นี้ค่ะ จะมีแอปพลิเคชันตัวนี้คือแอปพลิเคชัน Procreate Pocket นะคะ ถ้าเกิดใครอยากจะวาดรูปนะคะ ด้วยแอปพลิเคชัน Procreate นะคะ คุณสามารถดาวน์โหลดเป็นแอปพลิเคชัน Procreate Pocket สำหรับในมือถือ iPhone ได้เลยค่ะ กดดาวน์โหลดเลยนะคะ แล้วก็รอดูเดี๋ยวดูซิว่ามันมีอะไรบ้าง นี่นะแอปพลิเคชัน Procreate Pocket นะคะ หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับใน iPad เนาะแต่ว่ามันจะเป็นความที่แบบเป็นสี่เหลี่ยมเนี่ยแนวเหมือนมือถือแบบนี้ก็จะมีฟังก์ชันการวาดมีบรัชต่างๆ มีการเทสี มีการเลือกใส่ข้อความได้คล้ายๆกันเลยนะคะ แต่การเรียงหน้าจอการเรียงแบบว่าปุ่มต่างๆ นั้นจะไม่เหมือนกันค่ะ ดังนั้นนะ ถ้าใครนะสนใจอยากจะวาดรูปด้วยแอปพลิเคชัน Procreate นะคะ นี่เลยในมือถือเป็น Procreate Pocket ค่ะ ลองกดมาดูซิว่ามันเป็นยังไงบ้างอ๋อพอเข้ามาปุ๊บนะ ก็จะใช้2นิ้วได้เหมือนกัน ดูซิ undo redo 3นิ้วเหมือนกันเลย ปึ้มปึ้มมี paint ด้วยนะคะ แล้วเขาก็จะมีเหมือนกับ photo นะเป็นภาพที่เราให้ดูก่อนว่าเอ้ยมันมีภาพอะไรแบบไหนบ้างนะคะเป็นภาพตัวอย่างนะคะเราก็กดเข้าไปดูได้นะคะ ถามว่าฟังก์ชันคล้ายกันไหมก็คล้ายๆกันเนาะมีปุ่มนะคะวงล้อสีเหมือนกันเลยนะคะมีการทำ layer เหมือนกันค่ะ มียางลบด้วยนะมี Smudge Tool มี Brush ค่ะเหมือนกันเด๊ะๆเลยนะคะไหนลองดูตรงนี้ซิที่ไม่เหมือนน่าจะเป็นตรงนี้แหละ modify ก็จะมีฟังก์ชันอะไรแบบนี้เหมือนกันเลยนะคะก็สามารถใช้งานได้คล้ายๆกันเลยค่ะก็ลองโหลดมาใช้กันดูนะคะสำหรับ Procreate Pocket ค่ะดังนั้นใครถามมานะว่าอยากวาดนะคะ และไม่มี Procreate ทำยังไงนะคะก็ใช้ Procreate Pocket วาดได้ เหมือนกันค่ะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกนะคะสำหรับนะคะ iPad บางรุ่นเนี่ยที่ไม่ใช่แบบ iPad รุ่นใหม่ๆ อัปเดต iOS ไม่ได้นะคะได้บางครั้งนะคะต่อให้คุณเป็น iPad ก็จริงแต่คุณก็ไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Procreate ได้ค่ะทีนี้ก็มาถึงฝั่งของ Android ล่ะจะใช้ได้หรือเปล่านะคะวันนี้มากับ Samsung Galaxy Note 9 นะคะมือถือเครื่องโปรดเลยนะเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องนี้แหละเป็นตัวแทนของ Android นะคะในการดาวน์โหลด Procreate กันค่ะ เข้ามาแล้วเดี๋ยวเราลองมาดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Procreate กันหน่อยนะใน Android นะคะกดเข้าไปที่ Play Store แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นก็พิมพ์คำว่า Procreate อันนี้เลยนะคะพอกดเข้ามาแล้วปรากฏว่าเฮ้ยทำไมมันเยอะแบบนี้ล่ะคือแอปเยอะมากๆเลยนะคือหน้าตา มันใช่เลยแล้วทีนี้แล้วเราจะโหลดอะไรดีนะในเมื่อมันเยอะขนาดนี้นะเพื่อความชัวร์ในการดาวน์โหลดนะเพราะว่าแอปมันมีให้เลือกแบบ Procreate โคตรเยอะเลยแบบนี้นะเราจะต้องเปิดเทียบดูว่าคือเห็นไหมชื่อผู้ให้บริการเนี่ยมันจะแบบว่า Pewpy Infinity อะไร with Edit อะไรเนี่ยนะคะอ่านไม่ค่อยออกอ่ะเรามาดูกันว่าอันไหนหนอคือ Procreate ของแท้กันแน่นะสิ่งที่มันน่าจะอยู่ในความแบบน่าจะเป็นไปได้คือมันจะต้องเป็นบริษัทเดียวกันสิใช่ไหม ก็คลิกไปที่ Procreate อันนี้นะจะเห็นเลยว่านะคะ ปุ๊บ มาดูสินี่ สิ่งที่เราจะดูค่ะว่าใช่เจ้าของเดียวกันไหมอันเดียวกันไหมก็คืออันนี้เลยค่ะ ผู้ผลิตผู้จัดทำเว็บอ้าวหาก่อนอันไหนวะ <laughs> อ่ะ เจอแล้วอันนี้นะคะ developer นะคะ คืออะไรเนี่ย Savage เนี่ยนี่เราดูว่าตัวนี้นะ Savage Interactive อ่ะ เรามาหากันค่ะว่าในนี้มีอันไหนไหมเนาะที่มันใช่นะคะ ถ้าเกิดดูเนี่ย จนถึงข้างล่างเนี่ย คือแบบมันก็ยังมี Procreate อยู่เยอะมากๆเลยนะ ก็จะเห็นว่ามันไม่มีอันไหนเลยอะที่มันเป็นบริษัทเดียวกัน อย่างในอันนี้ เห็นไหมอ่ะ ให้ดูในน้อง iPhone ของเรา iPhone เป็น Procreate Pocket ด้วยเหมือนกันนะคะ แต่เนี่ยบริษัทเจ้าของเนี่ยของ Procreate Pocket ก็ยังเป็นบริษัทนี้เลยนะคะ ดังนั้นแสดงว่าถ้าใครใช้เจ้าแอปพลิเคชันนะคะ Procreate อยู่แล้วก็โหลดมาแล้วนะคะ โดยใช้ในมือถือ Android นะคะ อยากจะบอกกับคุณว่า มันไม่ใช่นะ มันไม่ใช่แอปที่แบบว่าอันเดียวกันแหละนะ แล้วก็อ่านจากคอมเมนต์แล้วมันก็จะแบบมีคนเขียนคอมเมนต์แบบให้ดาวดาวเดียวอะ่ะ คืออยากจะบอกว่าตัวเองก็ไม่กล้าโหลดนี่พุ่งตรงพอมันเห็นแบบเนี้ยแล้วมันก็เนี่ยดูคนคอมเมนต์อ่ะเราก็ไม่กล้าโหลดแล้วนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ ดังนั้นเลย อยากจะบอกเลยฟันธงนะนาทีนี้นะคะ นาทีนี้เลยก็คือ ตอนนี้นะคะ Procreate นะคะมีให้ใช้สำหรับ iPad เท่านั้นนะคะ ถ้าเกิดเนาะในอนาคตเนี่ยมันมี Procreate ที่ใช้ใน Android นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งค่ะ แอบกระซิบอีกนิดนึงนะคะว่าในแท็บเล็ตก็ไม่มี Procreate เหมือนกันนะจ๊ะ อย่าเสียใจอย่าน้อยใจไปหรอสรุปแล้วนะคะขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ เพราะว่าแอปพลิเคชัน Procreate นั้นไม่สามารถใช้ได้ในมือถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็น iOS ก็ใช้ไม่ได้นะคะ หรือ Android ก็ใช้ไม่ได้ค่ะ ถ้าเกิดนะคะ ใครอยากจะใช้แอปพลิเคชัน Procreate ตัวเต็มค่ะ แนะนำว่าใช้ iPad เถอะนะ แล้วคุณจะสามารถใช้งานได้ค่ะสำหรับใครนะคะที่รักการวาดรูปชอบการวาดรูปแบบ PannPam นะคะ อย่าลืมกดหัวใจกดติดตามเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ใครอยากรู้เคล็ดลับดีๆนะคะ อะไรนะสงสัยอยากให้บอกอะไรนะ เพิ่มพิมพ์เข้ามาข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ รักทุกคนมากเลยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะ บ๊ายบายค่ะยู